ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ168 พยากรณ์แฟนเพจนะครับอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะมาพยากรณ์ในส่วนของสัญลักษณ์นะครับวันนี้ จะเป็นเส้นตัวอย่างนะครับที่เขาเรียกว่าเส้นคนรวยนะครับ ซึ่งในส่วนของลักษณะนี้นะครับลักษณะลายมือตัวอย่างนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนตัว V นะครับ V Victory นะครับลักษณะนี้แล้วก็มีเส้นวิ่งลงมานะครับลักษณะนี้ ซึ่งเส้นนี้นะครับเกิด อยู่บริเวณนะครับใต้นิ้วนางนั่นแหละหรือเนิน อาทิตย์นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะ แบบไม้งามนี่แหละนะครับ เหมือนหนังกระติกนี่แหละนะครับหรือตัว V Victory เนี่ย ลักษณะนี้นะครับใครมี เขาบอกว่าจะเป็นเส้นของคนรวยนะครับมีเงินล้านนะครับแล้วก็ไม่รั่วไหลนะครับลักษณะก็คือเป็นลักษณะเหมือนแอ่งเหมือน V นี่แหละ ตามหลักในส่วนของโหราศาสตร์นะครับ หลักหัตถศาสตร์นะครับเวลา อธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเวลาสิ่งของนะครับหรือฝนตกลงมาเนี่ยเป็นแอ่ง ก็จะเป็นในส่วนของแอ่งการรับทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นลายมือคนรวยอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวให้มาดูเส้นหลักนะครับในส่วนของเส้นหลักของลายมือของมนุษย์เรา ก็จะมีเส้นแรกนะครับก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับซึ่งทุกคลิปนะครับก็จะอธิบายในส่วนของเส้นหลักนะครับเพราะว่า ทุกคนนะครับจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับในส่วนของลักษณะ ลายมือที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตนะครับมีหลายคนนะครับชอบถามว่าเส้นชีวิตในแบบไหนดีไม่ดีก็คือจะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะนะครับถ้าลักษณะเส้นชีวิตของท่านนะครับลึกนะครับ ไม่ขาดไม่เป็นเกาะก็จะแสดงว่า ชีวิตของท่านนะครับก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ ไม่มีเจ็บไม่มีป่วย แต่ถ้าลักษณะเส้นของท่านนะครับขาด นะครับอธิบายนะครับในส่วนของเส้นแรกจนถึงเส้นสุดท้ายเนี่ย ให้ไว้ที่70นะครับเริ่มต้นนะครับเราก็จะไล่มาเรื่อยๆ10 20 30 40 50 60 70นะครับ70 ปี แต่ถ้าลักษณะเส้นของท่านนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับขาด ก็จะแสดงว่าท่านมีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุได้นะครับยกเว้นนะครับในส่วนของเส้นนะครับที่เคียงข้างหรือข้างๆเส้นชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นก็จะแสดงว่า สิ่งนี้ก็คือ จะมีในส่วนของเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับไม่ให้ท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ คุ้มครองคุ้มกันคุ้มภัยนะครับแล้วก็ลักษณะอีกตัวหนึ่ง เป็นลักษณะเกาะนะครับหรือในส่วนของเส้น ในส่วนของโซ่ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น มีโรคนะครับที่เกิด ในช่วงอายุของท่านนะครับก็คือ35อันนี้อาจจะเป็นในส่วนของกรวยไตนะครับอาจจะเป็นในส่วนของระบบขับถ่ายนะครับระบบนิ่วต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นที่2นะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับ ซึ่งลักษณะลายเส้นนะครับ ก็จะวิ่งลงมาลักษณะนี้นะครับ มีบางกรณีนะครับที่ ลักษณะลายเส้นแบบนี้นะครับ ก็คือเส้นสมองสั้นแสดงว่าเจ้าของลายมือนะครับ ก็จะเกี่ยวกับในส่วนของปฏิภาณไหวพริบหรือความเฉลียวฉลาดเนี่ยจะไม่ค่อยฉลาดเฉลียวเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าลักษณะอีกนัยยะหนึ่งก็คือเส้น สมองยาวเลยนะครับ ยาวลักษณะนี้นะครับ ก็จะแสดงว่า ปฏิภาณไหวพริบหรือสมองเนี่ย จะเป็นบุคคลที่เฉลียวฉลาดนะครับ รู้เท่าทันคนนะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นที่ไม่ดีนะครับ ก็คล้ายๆกับเส้นชีวิตก็คือลักษณะเป็นเกาะ เป็นโซ่นะครับ หรือขาด ก็จะเกี่ยวกับปัญหาสมองนะครับที่เกิดขึ้น เส้นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นลักษณะเส้นที่อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยขึ้นตรงเนินพุทธนะครับ วิ่งขึ้นมานะครับ บางคนก็อาจจะหยุดอยู่ตรงบริเวณนิ้วกลางแบบนี้นะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่า ในส่วนของเส้นใจนะครับ ที่ ใจโดดเดี่ยวนะครับ ก็คือไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงนะครับ เวลาตัดสินปัญหาหรือตัดอะไรเนี่ย ถ้าเป็นเจ้าใหญ่นายโตเนี่ยก็จะใช้อำนาจนะครับ ในส่วนของการตัดสินนะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นที่วิ่งมานะครับ แล้วก็ขึ้นตรงบริเวณในส่วนของ นิ้วชี้แบบนี้นะครับ ก็จะแสดงว่าท่านนะครับ ก็จะภายภาคหน้านะครับ จะเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ ปฏิภาณไหวพริบ ดีนะครับ ซึ่งก็จะสามารถสั่งงานสั่งการได้ แต่ว่าลักษณะเส้นวันนี้นะครับ ที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือลักษณะเส้นนี้ที่เขาเรียกว่าเส้นคนรวยนะครับ ซึ่งลักษณะนี้นะครับ ลักษณะ ความรวยเนี่ยก็จะมีเงินล้าน ไม่รั่วไหลนะครับ ก็คือลักษณะนี้ ถ้าใครมีลักษณะตัว V แบบนี้นะครับ ใต้ในส่วนของ เนินอาทิตย์นะครับ ซึ่ง เนินนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงการงานนะครับ หน้าที่การงาน ก็จะร่ำรวยนะครับ เพราะ เรื่องของการงานแล้วก็ เกี่ยวกับยศนะครับ หรือในส่วนของตำแหน่งของท่านนี่แหละนะครับ ที่เกิดขึ้น สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ